สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนสวัสดีจ้าสบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้สิพาทุกคนมาปาดโทคือเก่าเนาะ <laughs> ก็โอเคทุกคนหลังจากที่ห้าง เอ็มสเฟียร์ ที่เพิ่นเปิดไปแล้วเมื่อวันที่1ธันวาคมนะทุกคนซึ่งบาวสตีเองก็บ่ได้มาเพราะว่ายังมันก็บ่ได้ตรงกับวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดของบาวสตีเนาะบาวสตีก็เลยบ่ได้มา แล้วที่นี่ พอตรงกับวันที่5ธันวาคมบาวสตีก็ ไปถ่ายคลิปบอนอื่นเนาะบาวสตีก็บ่ได้มาบอนนี้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่10แล้วเนาะทุกคนก็คือผ่านมา10วันแล้วที่บาวสตีบ่ได้มา เบิ่งเนาะ โอเคมื้อนี้บาวสตีก็จะย่างไปชมบรรยากาศอยู่ที่ ภายในห้างเอ็มสเฟียร์เนาะทุกคนว่ามันจะเป็นอะไรเนาะทุกคนบาวสตีก็ยังบ่ทันได้มาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะก็เห็นแต่หลายๆช่องก็จะรีวิวไปแล้วบาวสตีก็ อยากจะมาถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็อีกที่สำคัญก็อยากให้ FC ของบาวสตีได้เบิ่งได้ชมเช่นกันเนาะโอเคไปแต่ว่าบาวสตีจะพาทุกคนย่าง ลงด้านล่างแต่ก็จะบ่ได้ย่างไปตามสกายวอล์กหรอกเนาะทุกคนเนาะโอเคไป นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่สกายวอล์กเนาะคนกับปูพรมแดงมันก็ บ่ได้แตกต่างหยังจาก คลิป EP ที่บาวสตีมาถ่ายเนาะ หลักๆแล้วบาวสตีจะพาทุกคนเขาไปย่างเล่นในห้างเล็กๆเลยหน่อยนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ อยู่ที่ BTS พร้อมพงษ์เนาะทุกคน ข้างบนนี่เป็นทาง BTS เนาะไป เราจะพาทุกคนย่างไปอยู่ที่ห้างเอ็มสเฟียร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง นี่นะทุกคนสำหรับคนได้กินที่แบบ มักถิ่มสะท้ายเนาะก็ลำบากคนที่ ทำความสะอาด นะถ้าเกิดว่าเราไปถิ่มอยู่ใน ถังเก็บขยะมันก็เลยสิเฮ็ดให้เราแบบเก็บง่ายๆเนาะ นี่เห็นปะ บ่เป็นหยังเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมาเก็บอยู่เนาะ โอ้ย ย่างลงมาด้านล่าง ของถนน สุขุมวิทเนาะทุกคน โอ้ด้านหน้ามีดอกดาวเรืองนำทุกคนน่าจะเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองของวันพ่อเนาะทุกคน แค่นี้ก็สิมีแต่นกพิราบขี่เต็มอยู่พี่น้องเลยเห็นบ่ง่อยตามต้นไม้นะเต็มไปเลย นี่เป็นบรรยากาศ ด้านล่างเนี่ยเนาะ นี่ก็เป็นสกายวอล์กที่บาสตีถ่ายด้านบนเนาะ โอ้สุดยอดวะ มาย่างเล่นเธอได้กับความรู้สึกกับ บ่คือเก่าเนาะเดี๋ยวถ้ากันมีโอกาสที่ลองมาถ่าย กลางคืนเนาะทุกคนเพราะว่าอยากเห็นบรรยากาศแบบ เคยจะได้แบบเพิ่นเปิดหลอดไฟแบบเต็มที่กลางคืนมันจะสวยงามกว่านี้เนาะหรือบอกง่ายๆกับเบิ่งแสงสี ความรุ่งเรืองศิวิไลของประเทศไทยนี่ก็เป็นห้างเอ็มสเฟียร์ที่เพิ่นเพิ่งเปิดเมื่อวันที่5 ธันวาคมที่ผ่านมา ก็เป็นห้างอีก เขาเรียกอะไรล่ะ ห้าง น้องใหม่ในย่านสุขุมวิทเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งก็เป็นการ มาประชันกันหลายๆห้างอยู่บริเวณแถวๆนี้เนาะ บอกได้เลยว่า มันสุดยอดดี บริเวณ โอ้กองข่าวผู้ใดอันนี้ ทีมกองข่าวไปที่อาจจะปิ้วมาทุกคน อาจจะปิ้วมาเดี๋ยวไปสติไปทีมให้แถวนั้นก็ได้ มันกับบ่งามอะไรมันดูซะ โอ้สุดยอด กาน่านแล้วได้ทุกคนที่บาสติบ่ได้ย่างบริเวณด้านล่างเนาะ บริเวณด้านล่างนี่ก็ตั้งแต่คลิปแบบหลายๆเดือนที่แล้วเลย ห้างยังบ่ทันได้เปิดเลย ช่วงที่บาสติย่างเลาะแถวนี้ห้างนี่ก็ยังเสื่อมเล็กเสื่อมยังกันอยู่เลยแบบ เร็วอ่ะเร็วอีหลี ภายใน สิบอกได้ว่าใน1 ปีอ่ะนะทุกคนก็สิมีแบบ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นถังขยะเนาะถิ่มได้โอเค โอ้ ผักไอ้ดี สุดยอดเลยพี่น้องเลย โอ้นี่ รถ แลมโรเวอร์ รถในฝันจ้านี่เพิ่นทุกคนกลางคืนแล้วเพิ่นจะเปิดหลอดไฟนี่เนาะอย่างสวยงามเลย ปาดโธปาดโธปาดโธพี่น้อง โอ้ย เอาจริงๆนะทุกคน แค่ย่างเล่นบริเวณหนาห้างนี่ก็ สวยงามแล้ว work แล้วเนาะแล้วก็มาเบิ่งบริเวณด้านนี้นำ เพิ่นจะเต็กวะ เพิ่นจะเขาเนี่ยเฮ็ดเป็นทางม้าลายข้ามถนนเนาะซึ่งก่อนหน้านี้บ่อนนี้บ่ทันมี เป็นม้าลายข้ามถนนเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเพื่ออำนวยความสะดวก ให้แก่คนที่สัญจรไปมาเนาะออกจากห้างแล้วก็อยากย่างข้ามไปพุ่นโดยที่บ่ต้องใส่แบบสกายวอล์กเนาะ โอ้ต้นอันนี้เพิ่นก็ประดับประดาได้อย่างสวยงามเลย แต่เสียอย่างเดียวมันอยู่แต่อันสกายวอล์กเนาะ <laughs> อาจจะรับแดดบ่เต็มที่ นะ เอาจังซี่ทุกคนเดี๋ยวบาสติจะย่างบริเวณด้านนอกเนาะ เพราะว่าบาสติมองว่าด้านนอกเนี่ยมันสวยงามแฮง กลางคืนนี่เดี๋ยวบาสติต้องแวะมาแล้วพี่น้อง เบิ่งต้นไม้เนี่ย อันนี้ต้นอันนี้บ้านบาสติเอิ้นต้นจานนะทุกคน ดอกจานนี่ถ้ามันบานเนี่ยเป็นสีแดงงามงามแบบสีแดงแบบนี้เลยเป็นสีแดงสีส้มสินะ งามไปเลย ตัวด้านในตกแต่งแบบ หรูหราเลยอ่ะ เดี๋ยวจะยังเข้าไปเนาะ ย่างเล่นบริเวณด้านนอกก่อน ตัว พี่น้องเลย ต้นคริสต์มาส ยอมรับในการตกแต่ง ของเพิ่นเนาะ สวยงามเดี๋ยวออกมาเบิ่งบริเวณด้านนอก ก่อน บ้านเมืองที่มันเจริญมันเป็นจังซี่เอง บ่ได้อวยบ่ได้หยังดอกเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันไป แต่กลางคืนเนี่ยบาสติจะมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งแน่นอนเนาะเพราะว่าบาสติอยากเห็นบรรยากาศช่วงกลางคืนอีกเนาะเพราะว่ามันจะเป็น อีก feel หนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้เฮาแนมเบิ่งแล้วแบบ มันสว่างไสวในหูในตา มันมีความสวยงามเนาะทุกคน ไปเข้าไปด้านในกัน จะพาทุกคนเข้าไปด้านในเนาะ โอ้แอร์เย็นแท้ ป๊าดทุกคน โอ้ตกแต่ง สวยเกิน บอสตี้สุดท้ายถึงบริเวณด้านล่างเลยเนาะทุกคน เพราะบริเวณด้านล่างก็กินขาดแล้วเนาะ โอ้ไอเดียการตกแต่งบ่ธรรมดา บริเวณนี้เป็นแบบตลาดแบบคริสต์มาสไปเลยนะ สุดยอดแฮง แน่นอนเลย บ่าวชาตรีอาจจะบ่ได้เข้าไปทุกซอกทุกซอยเนาะ อันนี้ก็เป็นผังแต่ละชั้นของทุกคนเนาะ แล้วก็เป็นหมวดหมู่ของร้านอาหารเนาะ ขึ้นไปด้านบนเนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวบ่าวชาตรีจะมาจัดได้รอบกลางคืนให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย